สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย มาแต่ขุดกบ
แล้วก็มาแต่คุดกบพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน สบายดีเด้อพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้สิมาถามน้องน้ำให้หน่อย
<laughs> ถามมันจะไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะให้น้องน้ำเล่าประสบการณ์อืมอย่างหนึ่งให้ฟังพี่น้อง ที่ ที่หลายคนก็อาจสิเคยเป็นคือกันพี่น้อง
ประสบการณ์ เออคือ <laughs> อันนี้บ่มีบ่มีรังอันนี้เดี๋ยวเฮายังงงเพิ่นสิถามอิหยังพี่น้อง
ฮะ บ่ได้ถามอิหยัง
บ่มีรังไม้เด้อพี่น้องถามแบบตรงๆเนี่ยเปิดกล้องก็ถามโลด
เล่าประสบการณ์พี่น้อง
ตามประสบการณ์เนี่ยคือบ่บอกข้อยก่อนแม่
<coughs> บอกบอกแล้ว อีกคำ
โอ้ยงานนำบ่ลาว
คือให้ให้น้องน้ำเว้าให้ฟัง
บอกนี่หยัง
สิ่งที่หลายคนหลายคนหรือว่าบ้านเฮามักเอิ้นคำว่า ผีอำพี่น้อง
เออ
คำว่าผีอำนี่มันเป็นจั่งใดพี่น้องเฮาก็เคยคือกันหว่าง สองสามมื้อขึ้นหลังนี่ เฮาสิเล่าให้ฟังก่อนพี่น้องผีอำ
พี อาร์
มันเป็นลักษณะใดพี่น้องคิดว่า เฮาสิเล่าให้ฟังเด้อ ตอนเช้าแล้วเฮามาซอยงานเรือนบ่าวบอยนี่
เรื่อง
เมื่อแล้วเฮาเมื่อนอนบัด เมื่อว่าเมื่อเมื่อหับน้องน้ำมายังซอยเพิ่นนั่นแหละเมื่อแล้วเฮาบัดเมื่อล้มหัวนอนลง หลังจากล้มหัวนอนลงไปแล้ว ฝันบัดนี้ เกิดอาการฝัน ฝันแหละบัดนี้ มืนตามาบัดนี้นะมืนได้แต่ตาพี่น้อง ติ้งบ่ได้สักอย่างเลย มืนได้แต่ตาเลยกะ แบบว่าพยายามดิ้นนะดิ้นจนสุดแฮงสุดความสามารถก็ยังบ่ได้ ดิ้น แนมาเห็นน้องน้ำน่ะเห็นอยู่หักอยากฮ้องนะฮ้องก็ชัวได้ได้ฮ้องจนโอ้ยมันบ่ได้มัน อยากอยาก
ต้องตั้งสติก่อนอันดับแรก
อยากให้เพิ่นอยากให้เพิ่นนั่นอยากให้เพิ่นหันหน้ามาแล้วก็บ่แฮงคือว่า
จะไงซูนบ่อะไรนั่นเลย
อยากให้ซูนอยากให้ อันนั้นนะ
อืม
แบบ จักแบบนี้ได้นะพี่น้องเอ้ยสุดความสามารถเจ้าของที่ดิ้นนะที่คือมีหยังยังมาเต็งเฮาไว้แบบคือคุมเฮาไว้นั่น
บ่สามารถติ้งได้คล้ายๆคล้ายๆไผก็เป็นบ่ฮู้ว่าหลายคู่หลายคนเป็นบ่สำหรับเฮาเฮาเป็นเนาะ
ที่แบบว่า
มันติ้งบ่ได้บ่เลยนั่นแหละหันใจก็ยากบ่เลยนั่นแหละ
คือแบบมันกึบเข้ามาพี่น้องเลยกะ มันแต่ว่าหายใจนี่ก็ปกติอยู่แต่ว่ามันติงบ่ได้นะแบบเกร เลย แข็งไปเลยนะ
อืม
แข็งไปเลยเฮาก็ เฮิงเติบจึงได้ ว่ามาแล้วก็เว้าอิหยังแหละจักเว้าอิหยังมื้อนั้นแล้วน้องน้ำเพิ่นฮ้าย เพิ่นสิกำลังสิฮ้ายนะ จักว่าเฮาเว้าอิหยังแหละเฮาตื่นมาแล้วโอ้ยเอาว่ะ
<laughs>
จักเขาเว้าอิหยัง
ผีอำบ่
แต่ว่า
ลักษณะ
ทางตามบ้านเรานี่เขาเอิ้นว่าผีอำแต่ว่าถ้าเป็นอันนั้น ถ้าเว้าตามแพทย์หมอเพิ่นเว้าอาจสิเป็นเรื่องในร่างกายเรานี่แหละ
บ่ปกติบ่หรือแนวใด
แบบร่างกายเรามัน
อ่อนเพลีย
อ่อนเพลียหรือว่าเป็นนำหัวใจเราน่ะพี่น้อง ใจเรามัน เต้นบ่ปกติหรือใดเราก็บ่รู้คือกัน พี่น้องเคยบ่มีประสบการณ์บ่ที่ว่านอนแล้วติงบ่ได้อะนะ ความรู้สึกน่ะมีมืนตาก็มืนขึ้น
ข้อยว่า สำหรับความคิดของข้อยข้อยว่าหลายๆคนก็เคยเป็นเนาะ
บัดต่อมาพี่น้องเราผ่านไปเมื่อคืนนี้น้องน้ำบัด
<laughs> เออสิเล่าเลยพี่น้อง
เออ
<laughs> สิเล่าเมื่อคืนนี่เนาะนอนหลับอันที่จริงน่ะบ่ได้หลับหลังจากกลับมาแต่บ้าน บ่บอยนั่นแหละกลับมาแหละ จักมันรู้สึกอะไรมันที่จริงน่ะมันบ่ได้นอนนะมันมันบ่ได้อยากหลับซ้ำตัวเองนะมันจัก มันยังมืนตาอยู่ดีๆอยู่แต่มันมีเสียงสวดเข้ามาแบบ แบบสวดแล้วกันเฮ็ดให้เราอยากซึมๆและอยากหลับไปหั้นนะทั้งๆที่แบบว่าเออบ่ได้ตั้งใจว่าอยากจะหลับอิหยังนะพยายามเฮาน่ะพยายามอยากจะมืนตาให้อยากให้มันแบบติ้งได้ในเวลานั้นน่ะมันอยากอำแล้วเวลาที่เฮามืนตานะเฮาอยากเคิมๆหั้นนะกำลังสิเคิมๆอยากหลับหั้นนะ แล้วบัดนี้ มันสิแบบว่า มัน มันจะได้แบบมันอิงเข้ามาในหูในซองหูเลยซะอิงเข้ามาแล้วก็ มันเฮ็ดให้เฮาอยากหลับแบบว่าเฮาก็พยายามอยากมืนสู้กับมันในความที่ มันอยากอำหั้นนะ เราพยายามมืนแต่มืนบ่ได้พี่น้อง พอ พอมันอำแล้วเลยเนาะสู้กับมันบ่ได้พอมันอำแล้วเฮาก็พยายามแบบว่า มันตีงบ่ได้แล้วแหละมันเฮ็ดหยังบ่ได้ในใจเฮาน่ะเฮาก็ตก่อนอื่นก็ อันนี้สำหรับประสบการณ์ในส่วนตัวเนาะอันนี้แบบว่าจะสวดมนต์สวดมนต์ในใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ และสวดสามเทื่อจบและก็ยังตีงบ่ได้พี่น้อง เอาสวดเลยในในหูเนี่ยได้ยินและก็ได้ยินอันเสียงเสียงคนน่ะ แบบ จะสิว่าแนวใดอื้อหืออื้อหืออันนี้นะแบบว่า แต่อยู่ในมุมมืดแต่แต่บ่เห็นแต่ได้ยินแต่ว่าเสียงผู้ชาย แต่ในมุมมืด แต่ได้ยินแต่เสียงเนาะแต่เฮาก็ในความที่มันมันอำแหละเฮาก็ย้านแล้วก็ตกใจนำเนาะ ตกใจแล้วก็ จักได้แหละก็ สวดมนต์ก็เอาบ่อยู่แล้วบาดนี้คิดได้อย่างหนึ่ง คิดได้อย่างหนึ่งมันอำเฮิงเลยนะ สุมันเมื่อยแล้วคนน่ะมันเมื่อยได้ผีอำน่ะเวลาผีอำน่ะจะเป็นเวลาที่เมื่อยที่สุดเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันเป็นเหตุผลหยังก็บ่ฮู้เนาะ และบัดนี้มาตั้งตั้งนะโมสามจบ จังได้ว่าออก ตั้งนะโมสามจบเลยคิดว่ามันสิว่าบ่ได้เด้พี่น้องต้องฮึดกำลังเฮานี่นะ ฮึดเบิดแฮงจังได้ว่าออก ก็จังได้หายใจปกติพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นบ่รอดเมื่อคืนนี้
เอามือมือไหนกะเวลามันอำเด้อ คือแบบหนักที่สุดทางกายนะหนักที่สุดเบิดแห้งเลยแบบ คือมีไม้ยังมาเต็งเลยเป็นท่อนเลยบ้าใหญ่พยายามแบบเจ็บปวดที่สุดนะ ที่มันหนักแบบป๊อเถอะพี่น้องเคยฮะก็เคย
อืม และอีกอย่างหนึ่งเนาะที่มันเป็นเป็นเป็นดุๆนะคือมันว่าออกแล้วแล้วมันจะพยายามอยากอำเฮาอีกพี่น้องเอ้ย อยากอำมันอยากตอนประสบการณ์กูอยู่กรุงเทพนะกะอำอยู่ใจจะอำบ่หลายเทื่อ อำก็อำอำแบบบ่แห้งอันเทื่อเทื่อเมื่อคืนนี่อำแห้งอีหลีบ่รู้ว่า เพราะอิหยัง
แต่ว่าสิ่งที่เป็นไปได้ หรือถ้าเป็นทางแพทย์หมออาจสิบ่แม่นอาจสิบ่แม่นผีอาจสิบ่แม่นผีหรือว่าอิหยังอาจสิเป็นนำร่างกายเราที่มันมันพักผ่อนน้อยหั้นนะที่มันแบบ มันพักผ่อน
แม่น อีกอย่างหนึ่งทางบ้านเฮาเขาจะเจ้าเขาเจ้าจะถือเนาะเขาบอกว่า ภาษาบูฮานเขาเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าเล่ากันมาเนาะอันนี้ก็สืบต่อจากเพิ่นเล่าพ่อแม่เฮาก็บอกให้ฟังพี่น้องเวลาคือนี่บ่อนคือนี่คือหยังนี่คือ
คือคือแบบเป็นคือที่เขาจะไหม้กาดใส่หลังคาเด้
ไม้ แม่นไม้กาดบ่อนมุงหลังคาน่ะเนาะ เขาเจ้าจะบ่ให้นอนตรงเลยเพราะว่านอนตรง หลายๆบ้านจะนอนตรงแล้วมันอำอำตลอดเดะถ้านอนตรงคือคือเรียกว่านี่ใกล้ๆนะใกล้ๆกกเสาเรือนเสาอิหยังหั้นนะ
แล้วก็ประสบการณ์ตัวที่สองนอนอันมือกายเอิกเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ข้อยนะคันกายนะอามโลด
อึบเลย
อาม อามคันกายแบบเวลาเรานอนนั่นนี่นะ มันมันสิอำโลดดอก แต่บ่รู้ว่ามันเป็นหยัง ผีอำคือแนวใดพี่น้องอาจ ทางอันนั้นเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจแต่ว่าทางภาคอีสานนี่เพิ่นอาจสิเข้าใจอยู่
อืม ถ้าไทยแท้เพิ่นอาจจะเป็น เอ่ออาจจะคิดไป ทางการแพทย์เนาะอันนี้เราคิดแบบ เราก็บ่บ่ได้แบบว่าเชื่อจนเกินไปแต่ว่าเรารู้ว่า มันอำแนวใดหั้นนะมันอำแล้วหายใจ
ต่อไปเนาะ นั่นแหละที่เว้าให้ฟัง เกี่ยวกับแบบว่าคนที่เขาตายอัน ตายแบบว่าเขาว่าไหลตายหรือว่าตายแบบ นอนแล้วตายเลยนะมันสิเกี่ยวแบบนี้แหละพี่น้อง
มันสู้บ่ไหวเนาะ
ความในคิดของความคิดของเรานะ
แต่สำหรับข้อยว่าตั้งนะโมสามจบนะมันจะมันว่าออกได้ข้อยว่า ถ้าว่ามีผู้ใดที่อำแล้วบ่รู้จักวิธีนะ สู้กับมัน
คนที่ว่าตายมีแฮงตายอันนอนแล้วตายเลยนะพี่น้องเอ้ย เป็นนั่นแหละ
มันจะ มันจะตีจะตัน
ผีอำ
นอนแล้วก็ มีแนวมาคือว่ามีแนวมาเต็งมีแนวมาหยังนี่แหละ แล้วก็ พยายาม เราน่ะพยายามพี่น้องเอ้ย บ่ได้สวดหยังแต่ว่าพยายามดิ้น
ไปในในพันหมู่ก็บ่เห็นสละ
แนมเบิ่งก็คือว่าเจ้าของน่ะติงได้น้อยเดียวหนึ่งหรอก
บ่แม่นมันตีแม่น้อยเดียวบ่ตีอะที่แบบมันตีบ่ได้
ในความรู้สึกน่ะติงได้น้อยหนึ่งคือว่า
ถ้ามันตีได้น้อยหนึ่งแสดงว่ามันว่าออก
แต่
ถ้ามันตีบ่ได้เลยนะมันว่าบ่ออกเลย
พยายาม พยายามจนสุดความสามารถบ่แล้วผัด วืบเอาโลดพี่น้องเอ้ย
ผีอำแล้วมันเต็มข้อโลก
จักเต็งอิหยังแหล้วตีนจนดิ้นจนบ่ได้
ยังเต็ง
มันเคยอำกูอยู่ผีน่ะ อันนั้นบ่ได้เข้าปากผู้แซ่ยังบ่เห็น ยังบ่อน บ่จักอะไรเลยตีนก็บ่ได้
แต่เก่าเรายังก็เคยเดะถ้าเราช่วงมันอำเราในนานี่เราตื่นญ้อนไก่ไก่เตะกระตุกตกหั้นเดะ
เอามาดูกระกระตูกนะมาพัดเขาออกก่อน
โตกากบ่
อืมขี้แกบ ขี้แกบหลาย ใบผัดมันโบกอีกมัน
ไก่เตะกระตุกตกเราตอนอยู่ในนานี่เราจนสิว่าพยายามจนสิว่าแนวใดความรู้สึกน่ะมีรู้รู้จักเบิดแต่
นี่นะ
ที่มันตายหลายคนน่ะ
ว่ามันหาย หายใจลำบาก
กูก็นอนเว้นอยู่ในเตียงค่ะอยู่หน้าของลูก
อืม
แค่ต้นม่วงนะ เมื่อคืนชั้นซ่านสิฮอดเห็น
เห็นฮอดเห็นฮอด
เห็นเห็นฮอดผู้ชายพี่ผู้ชาย
นั่นแหละ
ว่าแล้วไปเต็มคอกูไว้อยู่นอกก็ยิ่งทุนอยู่ยิ่งไปกระโดดตัวเตียงค่ะ
อืม
ปากก็บ่ได้เล็กก็บ่ได้ มันเลยจะกูไปแล้วแค่ตึงลงหัวเมือยากแค่บ่ได้รับกูตาโลกดีกว่า
นั่นแล้ว
มาอ่ำ
คือกันนั่นแหล้วเวลาที่เฮามันบ่มันบ่ควรสิรับแต่มันน่ะ ยิ่งมาเฮ็ดให้เฮารับ
เฮาฮู้ฮู้จักอยู่ มันมาเต็มคอเฮาลูก
เอามื้อนั้นน่ะ ข้อยน่ะเหลือกตาไว้น่ะเห็นเหลือกตาน่ะตาน่ะเหลือกไปเห็นได้ทั้งข้างทั้งเหลือกเลยเบิดสองแต่ติงอะติงบ่ได้อยากลุกก็จนจักสิว่าได้ลุกก็ลุกบ่ได้
เห็น ฮอดเฮา
ฟึด
เอ้า
ฮู้จักว่ามันขึ้นทางชานฮอดเห็นเอาเว้นลูก
ฟึดกระตุก
หักหักบ่จัก
กลางเว้นโลกๆนี่ได้
อือ หักบ่จักเขียวแต่ใดตีนก็บ่ได้ มันมาเต็มคอไว้แล้วแล้วฮู้จักก็บ่ได้ จึงนอนปากทั่วๆแต่หัวเทียงเขายิงในอู่กลางเว้น
อืม น่ะหลายคนน่ะได้ที่เป็นเฮาคิดว่าเฮาเป็นผู้เดียวบ่ได้เฮาเป็นเท่าแม่ก็เป็น
พยายามอยู่หั่นแหละ พยายามอยู่หั่นแหละ ก็แล้วผักแค้นแค้นที่ไปถือแปดตึงลูกเหมือยากลูก
เรื่องที่บ่ คิดจะเกิดมันก็เกิดเนาะ
ถ้าสิตีนก็ตีนบ่ได้ตะกี้
อันตรายพี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่กล้านอนเลยได้บัดนี้ พอเวลามันอ่ำมันมันออกแล้วหั้นนะแม่อย่ามันกลับไปอำใหม่เฮ้ยจังสิได้นอน
อืม ลูกเลย ลูกก็แล้วบัดนี้
เออ
พี่ผู้ชายดำๆขึ้นทั้งซ่านสิซ่านก็ได้บ่ได้มีกันไดในขึ้นได้จ้ะ
หลังจากมันอำแล้วแนมไปในเงามืดน่ะเห็นคือว่าเห็นดำๆดิมๆไปแล้วบัด
อันนั้น อืมคือเมื่อคืนนี่แล้ว
เห็นดิ
ได้ยินแต่เสียงแม่
หึ
ได้ยินแต่เสียง <coughs> นี่นี่แหละเฮ็ดให้เฮาย้านหั้นนะ เฮาก็เออเสียง <coughs>
เดี๋ยว อันน่ะ เสียงไอบอกเคนนะหั่น แต่ทางใต้น่ะ
แม่นบ่จ๊ะ พ่อเฒ่าผู้เลาเสีย
อันนั้น ไอทางใต้บ่
ไอ้ทึ่งๆนะทึ่งๆหัว
บ่แม่นว่าเขาบอกกี่
ก็บ่ทันเด้อใครดอกตอนนั้น เขากี้ก็ยังเล่นเกมอยู่
เขาไปนอนใกล้เขาบอกกี่เขาอยู่นี่น้ำไก่กัน กันนะ
บ่ได้ยินเสียงอื้อๆอยู่
นึกบ่
ก็บ่เด้อปานใด
โอ้ยคนเพ่นมันนั่นแหละ บ่คนนอนในนอกค่ะ
บ่ในเงามืดมันลุบออกลุบเข้าอยู่ จักสิเป็นอิหยังก็บ่รู้
อ่ะ อันนั้นเมื่อคืนบัวไปถิ่นบัวใหม่สดกี่นะฮะ มันเป็นกี่อยู่ฮะ
ได้ไส
นั่นสีเฮือนมาแล้ว
จักแล้วบ่รู้
ไม่ไหวในกระตายางอันตาหน่อยๆสิดี ที่ว่ากระตาแล้วหันจากเพศ
อย่าบอกไง
แล้วก็พัน
สิคิดให้พี่น้องเบิ่ง
พันนั้นแล้วก็มาแคนเท
ลาแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สบายดีพี่น้อง
พันแล้วก็แคนใส่เสือใส่แพ้เขาเนี่ย
คอมเมนต์บอกเราเด้อพี่น้องผู้ใดเคยเนี่ย
เอาทงยางกอดมันจะพุ่งกอด
แม่น
ผู้ใดเคยเนี่ยจึงสำหรับ
ไม้ซอขีมันบ่มันไม้ซอขีเป็นไม้ที่สนิทที่เหม็นเนาะ
อืมมันมิน
มันเหม็นเหม็นคือขี้นี่แหละเว้าตรงๆเว้าสิบ่สุบ่สุภาพเลยเด้อพี่น้อง
ติดกับมินติดติดมือกับมิน
ไปได้ไหมไส
อ้าวเขามาแต่ไต่ถูกหัวดำปันให้ ปูยาเข้าขึ้นมา
อันน้อยหนึ่งก็เหม็นซ้ำน้อยหนึ่งเลยนี่นะ
นี่น่ะ
ห่อแน่นๆฮะให้มันออกไป
แขนแทนน่ะ อันเอาเอาทะยางแล้วก็มัดมาแล้วก็แขนใส่น้ำชายเสือหน่อยแสดงมา
มันเป็นต้นนั่นได้เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่เหม็นเนาะ
มิ้นคักเลยปั้นให้ไปเซิร์นเนี่ยแต่อยู่บ้าน มันบ่ได้มีได้ฮะ
เวลาเด็กน้อยเกิดใหม่นะเขาจะเอาไม้ทอขี้นะวางไว้โลดข้างๆหรือว่าเทิงหัว
เขามาแต่ปากเซ่ผู้ได้นี่นะ
ทางฝั่งทางฝั่งเราจะมีความเชื่อในนี่แหละหลายกว่าเนาะ
อืม
พี่เพจก็เห็นแล้วพี่อ้ำก็เห็นแล้ว
อืม
เกิดมา พี่เพจก็เห็นครับ
ถ้าแม่ให้ก็นักพี่น้องอำยามกลางเว้นเลยเฮาบ่ยามกลางคืน
เฒ่าแม่ว่าเห็นฮอดย่างขึ้นมากลางคืนกลางวัน
เห็นหน้าขึ้นทางซาน
ขึ้นทางงดทางซานเลย
ดำดำขึ้นขึ้น
ขึ้นมาก็มาขี่คอกึบโลดว่าซั้น
มือตาโลกโลอยู่ก็เต็มข้อคือไว้ปากก็บ่ได้
เว้นเจ้ากรรมนายเวรหลายไปจักหน่อยคือบ่หมู่มื้อวานนี่ก็ใส่บาตรหยาดน้ำให้อยู่ที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้อยู่เนาะ
อยู่ อยู่หันแหละ
อืม
มาเต็งบีบข้อไว้หันแล้วใจก็จะขาดตรงที่ได้ไปกับบุรีไปได้กับบุได้ อยู่หันแหละ
แม่นคันมันมันบ่ว่าออกมีสิทธิ์นะคะ
ตายแล้ว
คันบ่ว่าอันนั้นตาย นั่นแหละ
ตายแล้ว
คนที่คนนอนตายกลางตอนตายเลยตายแล้วตายเลยนั่นนะนอนแล้วตายเลยนะ
อืมมันสิเป็นแบบนั้นแหละ
มันสิเป็นแบบนั้นแหละพี่น้อง
กลางคืนบ่นี่
กลางคืนแล้วก็ดึกเติบอยู่
ลาแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุญคุณหลายๆคอมเมนต์บอกเราเด้อพี่น้องผู้ใดที่มี ที่เคยเป็น
มีประสบการณ์โดยตรงเลยพี่น้องบ่เคย เคยเจอมา